เรื่องระทึกขวัญเมื่อขับรถคลาสสิกไปเที่ยวประเทศมาเลเซีย คลิปนี้จะเป็นการเล่าประสบการณ์ การขับไปซ่อมไปของเจ้าของรถ Corolla KE16 เราไปสัมภาษณ์พี่ตะตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่าครับว่าพี่ตะจะรู้สึกอย่างไรก่อนเริ่มทริปนี้นะครับ
ตื่นเต้นไหมครับ จะไปมาเลเซีย
ก็ ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าได้ ได้เรียกว่าได้ไปต่างประเทศครั้งแรก
และสองวันต่อมาครับ รถเทรลเลอร์ก็ขนรถของพวกเรานะครับ เดินทางไปอย่างปลอดภัยที่หาดใหญ่ครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยลูกโอม โอม โอเคครับครับ
ตากำลังปาร์ตี้โฟมเหรอครับ
ไปโอ้ขาดเดี๋ยวน้องเนี่ย
เมื่อรถสะอาดแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางไปที่ด่านสะเดากันครับ ตอนนี้สภาพน้องหมีนะครับ เป็นตัวแทนหน้าตาของพี่ตะแล้วครับ ด่านไทยผ่านเรียบร้อยดีครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่จุดตรวจคนเข้าเมืองประเทศมาเลเซียครับผม ก็มีอาการประหม่าเล็กน้อยนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เป็นการเข้าประเทศมาเลเซียครั้งแรกของพี่ตานะครับ ข้ามด่านเรียบร้อยครับ ก็แวะเติมน้ำมันกันก่อนครับ เอาให้เต็มถังไปเลยนะครับ เต็มถังยังไงก็ประหยัดกว่าฝั่งไทยเยอะเลยครับ
ไปรอดไหมเนี่ย
นี่ครับพี่ตะ โอ้โห เหยียบมิดไมล์เลยนะครับ วิ่งแช่ขวาเลยครับ และเราก็ผ่านด่านจ่ายเงินครับ ใช้แบบตืดเลยนะครับ Touch and go พี่ตะปรับตัวได้ดีครับ เดี๋ยวเรามาคุยเดี๋ยวครับว่า ขับมาสักพักหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
โหแบบมันมากนะครับเหยียบจมไม้นะครับไม้เนี่ยกลับไปหาเลขศูนย์น่ะ ถามถามคุณวี
ดีสายไม่ขาดนะฮะ
สายเอามาด้วย
นี่นะเกิดคอนเทนต์แล้วนะฮะ
นี่คุณวีเลย
คอนเทนต์มาแล้วนะฮะ
ฮะ คือถ้ารถเครื่องเคผมซ่อมได้หมดเลยแต่ถ้าเครื่องอื่นเนี่ย
เรื่องเติมน้ำมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่ฝาถังน้ำมันหายเนี่ยเรื่องใหญ่ครับ
ไม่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 เอาละเคยเคยแล้วแม่งหาย
ลืมลืม
ผมต้องเก็บมันนี้ไว้ครับ
อันนี้ที่ปิดหัวนมเหรอครับ
ที่ปิดหัวจุกหัวนมครับหาหายากมากครับแพงด้วยและหาไม่ได้แล้วด้วยนะครับบอกเลยว่าเก็บไม่เคยให้ใครเก็บไว้เลยครับโอเคนะลื่นดีครับลื่นลื่นลื่น
และเราก็เดินทางต่อครับ แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนะครับ แอบจอดรถข้างทางครับ แล้วเอาหมีวางไว้บนหลังคานะครับ ถูกตำรวจมาเลเซียนะครับ สอบสวนเลยนะครับ แต่ดีว่ารอดมาได้ครับ
เป็นไงบ้างครับประสบการณ์มามาเลเซีย
ประทับใจมากนะครับนะลุ้นทุก ครั้งที่ขับรถนะครับนะแล้วก็ เอ่อเป็นสถานที่ที่แบบเป็นมิตร เอ่อเพื่อนๆคนที่รู้จักที่เป็นมาเลเซียนะครับให้ความสำคัญกับ